สีไม้กล่องใหม่มาอีกแล้วจ้า อันนี้คือสีไม้ตราม้ารุ่น Excellent นะคะ เซตนี้ สี่สิบแปด สีราคาแค่ร้อยกว่าบาทเอง เป็นสีไม้ที่รุ่นพี่แนะนำมานะคะ คือเขาบอกว่าเขาชอบเนื้อสีของมัน แต่ที่เป็นจุดอ่อนเนี่ย ก็จะเป็นพวกเอ่อเนื้อไม้เนาะ มันดูไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไส้สีที่ขนาดเล็กนิดนึงนะ แล้วกล่องที่เขาให้มามันก็ไม่ค่อย work นะคะ เลยขอรวบทุกอย่างออกมาเก็บไว้ข้างนอกเลยแล้วกัน แล้วก็ลืมบอกว่าเขาให้สีนีออนมาด้วยนะคะ ตามนี้เลย มาลองระบายสีกันเลยดีกว่า วันนี้ใช้สมุดระบายสี Friendsand activities นะคะ ใครสนใจสมุดระบายสีก็กดในตะกร้าได้เลย ความรู้สึกแรกเลยก็คือไส้สีไม่แข็งไม่นุ่มจนเกินไปนะคะ ซึ่งก็น่าจะทำให้ตอนเหลามันไม่หักง่ายเนาะ ส่วนความสดของสีก็รู้สึกว่ามันจะสดพอๆกับ Master Art รุ่น Master Series นะ แล้วก็ระบายลื่นดีค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ากระดาษสมุดระบายสีของเราดีด้วยเนาะ โดยรวมก็สมราคานะคะ ถ้าไม่ติดเรื่องแพ็กเกจกับเนื้อไม้ที่ไม่ค่อยแข็งแรง ก็จัดว่าเป็นสีที่ใช้งานได้โอเคค่ะ สีสดระบายเรียบเนียนดี ใครที่อยากได้สมุดระบายสีกับสีไม้ตัวนี้ก็กดในตะกร้าได้เลยนะ ส่วนใครที่ชอบคลิประบายสีคลิปรีวิวสีก็ฝากกดใจกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ